สู่ความพ้นทุกข์โดยประการทั้งสิ้นในจงได้ จิตใจก็จะสูงไปในทางความดี เรื่อยไปจนกระทั่งมองเห็นเองเข้าใจเองว่าสิ่งนี้เป็นบุญเป็นกุศล แล้วรีบทำรีบพูดรีบคิด ทำความเข้าใจกับตนเองว่าพยายามทำให้เป็นบุญ พูดให้เป็นบุญคิดให้เป็นบุญ ให้บุญนำความรู้สึกนึกคิดอยู่เสมอ แม้จะเป็นคนธรรมดาสามัญ แต่เมื่อนึกได้เมื่อไรก็เตือนตนเอง ว่าให้ความดีนำความรู้สึกนึกคิดของตนอยู่เสมอ จิตใจจะได้สงบปลอดโปร่งแจ่มใสได้ง่าย ที่จะเป็นเหตุให้มองเห็นความเป็นจริงของชีวิตที่เหมือนกันทุกคน คือไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา มองดูที่กายแล้วให้เห็นว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา เป็นอย่างนี้เหมือนกัน
พิธีบำเพ็ญกุศลพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรม อุทิศถวายเจ้าประคุณสมเด็จ ประจำวาระนี้ โดยจิตตภาวันวิทยาลัยนำโดยพระครูสังฆรักษ์พงศักดิ์วุฒิยาโนพร้อมคณะสงฆ์รับเป็นเจ้าภาพบำเพ็ญกุศลเพื่อบูชาพระคุณ พร้อมอุทิศถวายเจ้าพระคุณสมเด็จ วาระนี้ บัดนี้พร้อมแล้วลำดับนี้ ขออาราธนา พระครูสังฆรักษ์พงศักดิ์ วุฒิยาโน เป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ขออาราธนาพระครูวินัยธร ธนากร อัตตสาโร จุดธูปเทียนเครื่องบูชากบมุกหน้าพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรม ขออาราธนาพระมหาสมโพธิกุศลจิตโต จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยหน้าโกศถวายเจ้าพระคุณสมเด็จ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กุศล ธรรมาอกุศล ธรรมาอัพยากตาธรรมากตเมธรรมากุศลายสมิงสมเยกามาวจรังกุศลังจิตตังโหปานันโหติโสมนัสสหคตังญาณสัมปโยตังโลปาลัมมนังวาสัทธาลัมมนังวาคันธาลัมมนังวารสาลัมมนังวาโพธาภาลัมมนังวาธัมมาลัมมนังวายังยังวาปนาลาปตัสมิงสมเยภาโสโหติอวิเคโปโหติเยวะปนตัสมิงสมเยอันเยปิอาติปติจสมุปปันนาหโลปิโนธัมมาอิเมธัมมากุศลา ปัญจขันธาโลปะขันโท
เวทนาขันโท
สัญญาขันโทสังขาราขันโทวิญญาณขันโทตัตตะกโมโลปะขันโทยังกินจิโร
ปัน
อติตานาคตปัจจุปันอาชาตังวาปหิทาวาโอลาลิกังวาสุมังวาเหนังวาปณิตังวายังทุเลวาสันติเกวาตเตกาจาอภิสัญโยหิตวาอภิสังคิปิตวาอายังโหจติโรปะคันโท สังฆโหอสังฆโหสังฆหิเตนะอสังฆหิตังอสังฆหิเตนะสังฆหิตังสังฆหิเตนะสังฆหิตังอสังฆหิเตนะสังฆหิตังสัมปโยโควิปโยโคสัมปโยเตนะวิปโยตังวิปโยเตนะสัมปโยตังอสังฆหิตังชาปัญญาติโยขันธปัญญาติอายตนะปัญญาติธาตุปัญญาติสัจจปัญญาติอินทรียปัญญาติปุคลปัญญาติกิตาวตาปุคลานังปุคลปัญญาติสมยวิโมโตอสมยวิโมโตโกปธรรมโมอโกปธรรมโมปริหานธรรมโมอปริหานธรรมโมเจตนาภาโพอนุรักขณาภาโพปุถุชโนโคตลโพพโยปรโตอภโยปรโตภาปาคมโนอภาปะคมโนนิยโตอนิยโตปฏิปันนโกปเรติโตอรหาอรหาตายปฏิปันโน ปุคโลอุปลาปฏิสาจิกาตปรมาเทนาติอามันตายโยสาจิกาโทปรมาโทตโตโสปุคโลอุปลาปฏิสาจิกาตปรมาเทนาตินะเห
วังวา
ตาเพอาชานาหินิคหันติปุคโลอุปลาปฏิสาจิกาตปรมาเทนะเตนะวัตเลวาตาเพโยสาจิกาโทปรมาโทตโตโสปุคโลอุปลาปฏิสาจิกาตปรมาเทนาติมิชังเยเกจิกุศลธรรมาสาเพเตกุศลมูลาเยวาปนกุศลมูลาสาเพ เตธัมมากุศลาเยเกจิกุศลธัมมาสัพเพเตกุศลมูเลนะเอกมูลาเยวะปนกุศลมูเลนะเอกมูลาสัพเพเตธัมมากุศลา เหตุปัจจโยอาลัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยชานะปัจจโยมาคปัจจโยสัมปโยตปัจจโยวิปโยตปัจจโยอัตถิปัจจโยนาทิปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย
พระพิธีธรรมได้สวดพระอภิธรรมจบ ลำดับนี้ ขออาราธนาพระอาจารย์ทวีวิริโย ขอเชิญคุณอมรเปี่ยมพงสาร นายกระจ่างอาจฤทธิ์คุณสุรดา ปานธนนท์ ถวายเครื่องไทยธรรมแด่พระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรม ลำดับนี้ ขออาราธนาพระครูวินัยทรธนกรอัตตสาโร พระครูสมุชวนสิริปัญโย พระมหาสมโพธิกุศลจิตโต พระอาจารย์ เจษฎาฉันทโรจโน ทอดผ้าไตรบังสกุลอุทิศถวายเจ้าพระคุณสมเด็จ
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน โอปาชิตวานิโรชันติเตสังโหปัสโมสุโค ยะถาวาลิวหาปุลาปาริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิทิตังปัตถิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถา มณิโชติรโส ยถา ติโย วิวัชชันตุสัพพะโลโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีติขายุโกภวสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสิเลสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวาทานติอายุวันโนสุขัง ภา ลังอัฏฐาสิเม อากาสิเม ยาติเมตาสขะจะเมเปตานังทาคินาทาชาโปเพกตมโนสระนาหิโลนังวะโสโกวายาวัญญาปริเทวนานาตังเปตานามาทายะเอวังติทันติยาตโยอายัญจะโคทาคินาทินาสังฆามหิสุปฏิ ทิตาทิคาราตังหิตายาสถานโสอุปกาปฏิโสยาติธรรมโมจาย นิทาสิโตเปตานปูชาจักตาอุลาลาภลัญจะภิกโขนมโนปติน ตุมเหหิปุญญังปัสสุตาอนาปกันติภวตุสัพพมังคลาลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
พิธีบำเพ็ญกุศล พระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรม อุทิศถวายเจ้าพระคุณสมเด็จประจำวาระนี้ได้เสร็จพิธี ลำดับนี้ขออาราธนา พระครูสังฆรักษ์พงศักดิ์วุฒิยาโน เป็นประธาน คณะสงฆ์ทั้งปวงกราบลาพระรัตนตรัยหน้าโต๊ะหมู่บูชาพร้อมกราบสักการะเจ้าพระคุณสมเด็จเบื้องหน้าโกศ
ก็จะไม่ลำบากไม่ไปเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นกายสัตว์เดรัจฉานอย่างน้อยก็มาเกิดเป็นมนุษย์
และโอกาสที่จิตตภาวันวิทยาลัยนำโดยพระครูสังฆรักษ์พงศักดิ์วุฒิญาโนได้มารับเป็นเจ้าภาพบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายเจ้าพระคุณสมเด็จ จะได้น้อมถวายปัจจัยแด่พระเดชพระคุณพระราชปัญญาโสพล ตัวแทนคณะสงฆ์วัดสระเกศราชวรมหาวิหารเพื่อร่วมบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายเจ้าพระคุณสมเด็จ ในวาระออกเมรุในวัน อาทิตย์ที่ เก้า มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ ท้ายนี้ คณะสงฆ์วัดสระเกศอันมีพระเดชพระคุณพระพรหมสุธีเจ้าวาดวัดสระเกศราชวรมหาวิหารเป็นประธาน ขออนุโมทนาในกุศลเจตนา ของคณะจิตตภาวันวิทยาลัย ที่ได้ มาร่วมบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายเจ้าพระคุณสมเด็จในวาระนี้ในนามคณะสงฆ์วัดสระเกศราชวรมหาวิหารขออนุโมทนาสาธุการเป็นอย่างยิ่งไว้ณโอกาสนี้
เพื่อจะอยู่กับสามอย่างนี้ด้วยความเข้าใจ เมื่ออย่างใดอย่างหนึ่งปรากฏขึ้นแก่ตนไม่กลัวไม่ตกใจ
ใบโพปลิดร่วงแล้วตามกาล สมเด็จพระพุทธาจารย์เกศแก้ว ดับภพมุ่งนิพพานเทียนส่องไสวนา ใสสว่างโลกเพลิดเพลวกูก้องเกลิกธรรม โอวาทสืบศาสตร์ให้ ยืนยง